ตอนนี้เราก็ถึงปารีสแล้วนะคะเรา นี่คือสะพานนะคะ ที่เขาถ่าย Inception กัน Happy New Year! นี่เป็นที่เขา Académie Nationale de Musique
มั่วไปเรื่อยเหรอ เป็นไงครับ หลังจากที่เดินไปชมมาแล้วสามสี่ชั่วโมง
ก็หิวน้ำค่ะ
เดี๋ยวก่อนไม่แก้เหรอ เราไม่ได้ชมอะไรเลยวันนี้มันปิด
สิ่งที่แย่ที่สุดในทริปนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เราสองคน เป็น ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อสถานีรถไฟเพื่อจะไปฝรั่งเศสนะคะ นั่นนะ ตอนนี้เราก็ถึงปารีสแล้วนะคะ เราอยู่ที่ Paris North นะคะ เป็นสถานีรถไฟของที่นี่นะคะ ก็ถือว่าสวยกว่าทุกประเทศที่เราไปมาเนาะ แบบมีความเก่าๆ แล้วเราก็ไปโรงแรมกันค่ะ โอเคเราถึงโรงแรมเราแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินข้าวแต่ปัญหาแรกที่เจอหลังจากที่มาถึงปารีสก็คือห้องของเราในห้องน้ำมันมีน้ำหยดเราก็ขอเปลี่ยนแต่คือด้วยความที่โรงแรมมันเต็มไปหมดเลย เราก็ขอเปลี่ยนห้องใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีห้องเหลือแล้วมันมีแต่ห้องที่มันเล็กกว่าเอ่อห้องที่มันเล็กกว่าคือเราต้องย้ายออกเพราะวันวันที่สามสิบเอ็ดจะมีคนมาเช็คอินใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ห้องที่แบบ
เล็กกว่านิดนึงเพื่อให้คนอะมาซ่อมห้องเราก่อนแล้วเราค่อยย้ายกลับไป
ก็ตอนนี้นะคะเราก็ได้มากินหม่าล่าละ
มื้อแรก
ชีวิตน่าจะ complete แหละเพราะเราแบบต้องการอะไรเผ็ดๆแซ่บๆมาแบบหลายวันแบบจริงๆ แล้วก็ไปกินอาหารไทยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อย fulfill เท่าไหร่หม่าล่านี่แหละจะเติมเต็มชีวิตของเรา คืออันนี้ดูเผ็ดมากอ่ะเขาถามว่าเอาเผ็ดเบอร์อะไรเราบอก มีมีสามเลเวลเราบอกเอาเลเวลสองค่ะเขาบอกอืมมันเผ็ดนะเราบอกอืมเอามาเลย ขอไปกินกันแหนะ สิ่งที่แย่ที่สุดในทริปนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เราสองคน เป็น คออักเสบค่ะ <laughs> เราได้ตรวจโควิดแล้วเราไม่ได้เป็นโควิด แต่ว่าเราสองคนคือไอ เพราะว่าเหมือนแบบ ด้วยความที่มันฝนตกตลอดเวลาใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อ อากาศอะมันหนาว มันก็เลยทำให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายได้เยอะขึ้น ก็ตอนนี้คิดว่าเราน่าจะไปหาอะไรอุ่นๆกิน แต่คือแบบหม่าล่าเมื่อคืนคืออร่อยแบบ
อร่อยแบบลืมไม่ลงจริงอร่อย แล้วก็ตื่นมาก็แสบท้อง
แต่ก็นั่นแหละอร่อย ตอนนี้เราก็ค่อนข้างเซ็ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่โมงละ <sighs> ฝรั่งเศส เช้าวันแรก ซึ่งก็เลทเกินไปละ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเราทำอะไรค่ะ
ทริปเนี้ยหลังจากเนี้ยเราไม่กินอาหารฝรั่งอีกเลยเบบีก็โอเคเพราะเบบีเลี่ยนสุดๆไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไง อือหือ
ของพี่สิ
ก็เป็นความแบบมิโซะมากๆอ่ะ ลองดู ตอนนี้ก็กินราเมงเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังไปเดินเล่นไม่รู้ว่าจะไปไหนดี เพราะว่ากะว่าจะไปเดอะลูฟแต่ก็ไม่น่าทันแล้ววันนี้ ก็เลยจะเล่นไปก่อน เป็น area แบบคนเดินเยอะๆนะคะ ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อันนี้เป็นที่เขา National Academy National de Musique
มั่วไปเรื่อยเหรอ
มันเขียนอยู่อ่ะ โอ้ยเสียงไม่มีละค่ะทุกคน ทุกคนสาเหตุที่เราหายไปก็คือเราไม่สบายเราไม่ได้ถ่าย vlog เราไม่ได้อะไรเลยเมื่อคืนเราเป็นไข้หนักมาก แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเป็นวันสุดท้ายของปีแล้ว แต่ก็ยังไม่สบายอยู่ It's so sad แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราต้องรีบไปช้อปปิ้งเพราะว่าร้านทุกที่จะปิดหกโมงเย็นเพราะว่ามันเป็นวัน
วันนี้วันสุดท้าย
อืม
แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่เปิดแล้วด้วย
พรุ่งนี้ก็ไม่เปิด แล้วเรากลับวันที่สองฉะนั้นเราก็ต้องรีบไปช็อปวันนี้
เป็นไงคะ
อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ Should we go eat หม่าล่า again?
อยากกินเหรอเขาเดินเหมือนรู้ทางอีกแล้วนะคะ
Oh. แต่อย่างน้อยก็วันนี้ก็คือไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ได้ออกมาเดินแบบไม่มีฝนมีแดดก็คือแบบทำให้เราแบบ happy ขึ้นในระดับหนึ่ง น่ารัก ร้านนี้น่ารัก นี่ ออมเล็ต ซุป คือตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วคือแบบปวดท้องเพราะว่ากินไม่ตรงเวลา ปัญหามันเยอะเหลือเกินดิฉัน
จะร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้ว
ไม่ได้จะร้อง พร้อมที่จะเข้าไปลุยกับคนหรือยัง แนวคนเยอะมาก อยากกลับแล้วไม่ชอบช้อปปิ้งเลย
เหรอ
ไม่ คนเยอะเกินไปอ่ะมันขัดใจอ่ะ เย้ Where do you come from? Thailand. ตอนนี้อยู่ที่ร้านชื่อฟรุตตินี่นะคะ เขาก็แบบ inspire มาจากที่แบบที่บ้านเขาตอนแรกๆแบบแม่เขาเอาผลไม้แช่เย็น อาหารมื้อสุดท้ายของปีนะคะ จบด้วยอาหารเกาหลีค่ะ ถ่ายไม่ทันเลย จับชี ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วก็อยู่ที่ถนนชองเบลิเซ่นะคะ ก็ เอ่อเดี๋ยวเขาก็จุดพลุแล้วก็มีไฟเล่นตรงที่อาร์ค ตรงนี้นะคะตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้วถนนก็เป็นถนนเขาปิดถนนกันเลยทุกคนก็มาดู พลุกันนะคะ หนึ่งนาทีนะคะก่อนที่จะเข้าดาว คนเริ่มเชียร์กันแล้ว Happy New Year!
สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ เราจะอยู่ที่ปารีสแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็ วันนี้นะคะ plan ของเราก็คือจะไป Eiffel Tower แล้วตอนแรกจะไปดูลูฟใช่ไหมคะ เพื่อนบอกว่ามันเปิด เปิด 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 แต่พอเราเช็คจะซื้อตั๋วใช่ไหมคะ มันปิดค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจจะไป Eiffel Tower กัน
วันนี้ชื่
อยู่ ตรงไอเฟลเลยค่ะ อาหารที่ชิปสั่งมาแล้วนะคะ สั่งเฝอไป ขอชิมก่อน
Asian food อีกแล้วนะคะ มาอยู่หลายวันเกินนะมันทนถึงอาหาร
Not bad นะ มันต้องมีน้ำจิ้มมันวะ ซอยนี้นะคะ เป็นซอยที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากๆ คืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วที่ที่คนไปถ่ายรูปเยอะๆ ก็คือแบบ ตรงนั้นเห็นไหม คนแบบล้านแปดเลยค่ะตรงนั้น นี่คือสะพานนะคะ ที่เขาถ่าย Inception กัน แล้วก็มีคนมาพรีเวดดิ้งแล้วถ้ามองจากสะพานนะคะ ก็จะเห็นหอไอเฟลเต็มแท่งเลยค่ะ จริงๆ แล้ววันนี้เรือติดนะคะ คนก็เลยไม่เยอะเท่าเมื่อวาน ก็คือคนที่มาถ่ายกับสามเหลี่ยม
เป็นไงครับ หลังจากที่เดินมาชมมาแล้วสามสี่ชั่วโมง
ก็หิวน้ำค่ะ แล้วก็อยากไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่แก้เหรอเราไม่ได้ชมอะไรเลยวันนี้มันปิด
แต่เราเดินมานานแล้วอ่ะ ก็ตอนกลางคืนก็สวยสวยดีค่ะ สวยอีกแบบนึง แต่ถ้าใครที่อยากถ่ายรูปแบบงานผิวก็ต้องมาตอนกลางวันเนาะ อันนี้คือซอยร้านอาหารที่เราจะมากินวันนี้นะคะ
ดีขนม เอาวะ
เอาก็ได้ค่ะหิว
อ่าโอเค
Can I have one
Vanilla and caramel. You wanna try?
อ่ะชิมก่อนเลย
Okay, hold on. เย็นแต่อร่อยนะ
เหรอ
ร้านนี้ก็คือร้านที่เราจะมากินดินเนอร์เป็นเป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เป็นหอยทากค่ะ escargot ค่ะ แล้วก็จะกินอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน นี่คือแบบคนมารอคิว เราไม่รู้ว่าเรามามาเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้ว่า
จะได้หรือเปล่า
จะได้หรือเปล่าแต่เราของเรามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นโฟกราแต่มันเป็นแบบปาเต้ละอันนี้เป็นเป็น escargot อันนี้เป็นขากบและอันนี้เป็นเป็น scallop คาปาชิโน่อืมอร่อย
อร่อยไหม
ขอลองนี้ก่อนร้าน escargot ที่ทุกคนพูดถึงนะคะ ไม่มาลองไม่ได้ ค่ะก็ vlog ฝรั่งเศสของเราก็จะมีประมาณนี้คือไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นแบบช่วงปีใหม่ด้วย ซึ่งหาอะไรทำก็ค่อนข้างยากแล้วพอเราป่วยใช่ไหมคะเราก็แบบรู้สึกแบบขี้เกียจทำนู่นทำนี่ทุกอย่างมันก็เลยแบบล่าช้าไปหมดเลย แต่วันนี้ก็ได้ไปดูหลายอย่างแล้วก็โอเคก็ก็โอเคสนุกดี um see you guys again on my next trip. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Bye. Mwah.